อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม วุฒิสราวุฒินะครับ เจ ซี บูรพาคลินิกเกษตรฮะ ก็วันนี้วันที่สี่เดือนแปดนะฮะผมจะมาอัปเดต จากเอ่อสิบวันที่แล้วฮะ ต้นที่เป็น เชื้อราอากาศนะฮะ หรือโรคใบใบใบจุดใบด่างฮะที่ว่าเป็นใบไหม้เนี่ยฮะ อ่าฮะ จะมาอัปเดตหลังที่จากที่ผมใส่ปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์ดินที่ว่าละลายน้ำเป็นทางด่วนไปว่าสิบวันที่แล้วนะฮะ ดูสภาพต้นนะฮะ ก็ทรงๆนะฮะ แต่เขาเริ่มมีการ อ่า ยอดนะฮะเนี่ย เริ่มจะมีการแตกยอดใหม่ขึ้นมา อ่า นี่เป็นทุเรียนหมอนนะฮะ ที่ว่าฝนตกนะช่วงนี้แล้วก็มี เชื้อราแต่ใบที่มีอาการเขาก็ยังยังอยู่นะเขายังไม่ได้ร่วง ยังไม่ได้ทิ้งแต่ว่าสังเกตได้ว่ามันมีการแทงยอดใหม่ มันไม่ได้ ว่ามันจะทรุดหรือว่าจะกลายเป็นไฟท็อป จากที่ผมใช้หนึ่งอินทรีย์ดินรักษา สภาพต้นก็ใสขึ้น อืมใส เนี่ยปุ๋ยยังมีกองอยู่เลยฮะ นี่ครับ อ่า สองต้นนะฮะผม ที่ผมรักษาเนี่ยดูฮะอ่า คือเราก็ โอเคฮะนี่ เริ่มจะมีแทงช่อออกมา คือแลแลสดชื่น ก็แลเขาสดชื่นดี ไม่มีอาการที่ว่าจะไปต่อ โดยการเป็นโรคต่อหรือว่าจะเป็นไฟท็อปต่อ แต่สังเกตไอ้ข้างๆที่ผมจะเอาไว้ทาบนี่เป็นทุเรียนเม็ดนี่แตกยอดอย่างดีเลย <laughs> ทุเรียนเม็ดมันแข็งนะฮะแล้วไปดูอีกต้นนะฮะต้นเล็กที่ ที่เป็นเหมือนกันที่เป็นสองต้นนี่ผมราดไว้ แต่ต้นเล็กนี่น่าอาการน่าจะเป็นน้อยฮะแต่มาดูนะครับ ปั๊บนี่โอ้โห แทงยอดมาเลยนะครับ อาการเขียวดีนะทางใบแต่ต้น แต่ที่มีอ่าเขาเป็นอยู่ก็ยังอยู่ฮะไม่ได้ทิ้งไปแต่ยอดที่ออกมาใหม่ โอ้โหนี่ดูนี่ ต้นนี้อาการน้อย แต่ต้นอาการเยอะแต่ว่า โหต้นนี้แทงยอดมากกว่านะฮะ ดูนะนี่ ไม่น่าเชื่อ สิบวันฮะไม่แน่ใจว่าสิบห้าสิบหกวันประมาณนี้ฮะที่ผม ราดให้ดูนะฮะใช้หนึ่งอินทรีย์ราดแล้วก็ผลออกมาประมาณนี้นะเนี่ย โดยว่าเขาไปต่อได้ไม่ได้กลายเป็นไฟท็อปแต่ไอ้ต้นที่ติดใบที่ติดเชื้ออยู่มันก็ไม่มีลามแต่ว่ามันแห้ง ดูฮะไม่มีลามต่อไปก็คือ เนี่ยระบบที่ผมบอกคือจุลินทรีย์ถ้าเราเข้าใจจุลินทรีย์มันจะมีจุลินทรีย์ ทั้งดีและไม่ดีแต่ถ้าต้นเริ่มมีอาการที่ว่า ถ้าเราเข้าใจเขาก็คือที่ผมบอกระบบรากจริงๆแล้วระบบรากระบบดินมันมีเชื้อราอยู่ อ่าถ้าเราถ้าเราเข้าใจนิดนึงเนี่ยอ่า เราก็จะดูแลเขาได้โดยมืออาชีพเลยเอาก็ว่าก็ว่าได้ คนที่ปลูกใหม่แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยเราไปแก้ หลายอย่างทางใบที่ว่าเราใช้ยา ไออะไรของเขาแล้วแต่ยายาเคมีเนี่ยผมไม่รู้จัก <laughs> เพราะผมไม่ ไม่ได้ใช้เลยไม่เคยสนใจพวกนี้เลยผมใช้อินทรีย์ของผม ผมมั่นใจในอินทรีย์ของผมว่าทำได้ถึงผมจะอินทรีย์จ๋าก็จริงแต่ว่า ผลที่ออกมาเนี่ยผมใช้อินทรีย์แก้ ผมไม่เคยใช้ยาเคมีแก้ อะไรของเขาว่าอีทงอีเทลอะไรหลายหลายหลายอย่างที่ผมดูในในใน ในในเฟซใน YouTube ในอะไรนะที่ที่เขาลงกันพอถามเรื่องโรคปุ๊บเขาจะแนะนำเรื่องยาเคมีแก้ทันทีเลย แต่ถ้าถ้าแนะนำให้แก้ระบบดินให้แข็งแรง ให้เชื้อโรคมันมันมันไงมันโดนกำจัดโดยเชื้อราเลยโดยโดยจุลินทรีย์อะไรพวกนี้ มันก็จะดีขึ้นแล้วต้นมันก็จะแข็งแรง เนี่ยที่เราทำได้คือเนี่ยจุลินทรีย์ที่มันออกมาเนี่ยฮะ ดูว่าแตกอย่างนี้เลย ใครว่าทำไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าไงนะเนี่ยเดี๋ยวผมทำเองให้เห็นเห็นนะฮะ ก็ ยังไงผมก็ขอฝากคลิป อ่าที่ว่าผลออกมาจากที่ผมใช้หนึ่งอินทรีย์ดินแก้ โรคเชื้อราทางอากาศหรือโรคใบใบจุด อ่าจะเป็นโรคอะไรที่ก็อาจจะกลายเป็นโรครากเน่าไฟท็อปได้ก็เนี่ยผมขอฝากคลิปไว้ด้วยฮะ เนี่ยดูฮะ สภาพสวนของผม ตอนนี้ คือมันมันมีหลายรุ่นอ่ะผมก็เลย มั่นใจได้รุ่นที่ว่าจะมีลูกก็มีรุ่นที่เพิ่งปลูกใหม่ก็มีรุ่นสองสามปีก็มี หลายรุ่นให้ผมเรียนรู้ผมก็เลยเรียนรู้เองนี่ฮะ จากประสบการณ์จริงก็อยากบอกต่อ อยากให้เพื่อนแก้ขอฝากไว้ด้วยครับครับ ผมขอฝากคลิปไว้ขอกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ